หนุ่มคว้าแชมป์ร้องเพลงโพสต์ทวงเงินรางวัล ทนรอมาเจ็ดเดือน รายการบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย กลายเป็นที่ฮือฮาบนโลกโซเชียลเมื่อนักร้องหนุ่มสุดทน ออกมาโพสต์ทวงเงินรางวัลจากรายการแข่งขันร้องเพลงรายการหนึ่ง ในฐานะแชมป์จำนวน สองแสน บาท ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วโดยนักร้องหนุ่มคนดังกล่าวคือนนท์กมลาได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลว่า สุดจะทนแล้วครับ เงินรางวัลรายการแข่งขันรายการหนึ่ง ที่ผมควรได้รับในฐานะแชมป์ของรายการจำนวน สองแสน บาท ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม หกห้า จนถึงปัจจุบัน ผมยังไม่ได้รับเลยสักบาทเจ้าของรายการผลัดวันไปเรื่อยใช้คำพูดโกหกบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยไม่หือรืออะไรเลยทำคนอื่นเดือดร้อน ทั้งผู้เข้าประกวดนักดนตรีคอสตูมทีมงานผมทุ่มเทตั้งใจขึ้นลงกาฬสินธุ์กรุงเทพร่วมปี สุดท้ายผมก็ได้มันมาแค่ถ้วยรางวัล เงินก็เสียทุ่มเทลงไปหวังจะได้สิ่งตอบแทน กลับไม่ได้สักแดงเดียวบอกให้รอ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 ไม่ไหวแล้วครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ่ายเถอะครับ ที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอจนไม่รู้จะรอยังไง ทั้งยังแชร์ข่าวดังกล่าวพร้อมทั้งบอกอีกว่า ช่วยแชร์หน่อยครับ เพื่อนๆผมทนรอมาเจ็ดเดือนละ